สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT TO TALK ใน EP ที่ 56 ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับจะพูดถึงวิธีการเข้าถึงความสุขแบบออกซิโตซินนะครับ จากหนังสือ พีระมิดสามสุขกันต่อนะครับ วิธีการใน EP นี้นะครับที่จะมาแบ่งปันกันเนี่ยก็คือการขจัดความว้าเหว่นะครับ ความว้าเหว่เนี่ยมันเป็นพิษร้ายนะครับ จากความที่เราเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวนะครับ ก็มีงานวิจัยนะครับจำนวนมากเนี่ยที่ระบุว่าความว้าเหว่เนี่ยจะทำให้อายุขัยสั้นลงนะครับ ตัวอย่างเช่นคนที่ใช้ชีวิตผูกพันกับสังคมนะครับ เมื่อเทียบกับคนที่ขาดสิ่งนี้นะฮะ จะมีอัตราเสี่ยงเสียชีวิตก่อนวัยอันควร น้อยกว่าถึง 50% เลยนะครับ ก็เป็นงานวิจัยของ มหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับ แล้วเขาบอกว่าความว้าเหว่เนี่ยมันส่งผลร้ายต่อสุขภาพเนี่ยเทียบเคียงกับ ภัยจากการสูบบุหรี่เลยนะครับ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าความว้าเหว่เนี่ยเป็นพิษร้ายจากความโดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็เป็นยาพิษต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าทำความเข้าใจแบบนี้นะครับ ความว้าเหว่เนี่ย มัน ทำให้ตัวความสุขแบบออกซิโตซินเนี่ยหายไปนะครับ ขณะที่ความสุขเซโรโทนินนะที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพดีเนี่ย ก็จะหายตามไปด้วยเป็นลูกโซ่นะครับ ก็นอกจากจะ เป็นพิษร้ายแล้วนะครับ ยังเป็นยาพิษด้วยนะครับ การที่เราว้าเหว่ จากการโดดเดี่ยวในชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยมีเทคนิคนะครับที่ทำให้เราขจัดความว้าเหว่ได้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 เทคนิคนะครับ เทคนิคแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่าการที่เราจะไม่ว้าเหว่เนี่ยมันต้องเริ่มจากตัวเองก่อนนะครับ ก็คือให้ เราเนี่ยอาศัยความพยายามนะครับ มีความกระตือรือร้นที่จะออกไปหาเพื่อนนะครับ ออกไปเข้าร่วมชุมชนนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ เพราะว่าการนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ก็ไม่เกิดความผูกพันแล้วก็ยังว้าเหว่เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราไปสร้างเพื่อนนะครับ เทคนิคถัดมานะครับ เขาบอกว่าให้สร้างพรรคพวกก่อนนะครับ พรรคพวกเนี่ยก็คือ เป็น ความสัมพันธ์บนพื้นฐานของการมีเป้าหมายร่วมกันนะครับ การหาเพื่อนเนี่ย การหามิตรภาพเนี่ยสำหรับบางคนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากใช่ไหมครับ ดังนั้นเทคนิคที่2เนี่ยเขาเลยแนะนำว่าให้หาพรรคพวก ก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะพัฒนาไปเป็น ความสัมพันธ์แบบมิตรภาพเพื่อนฝูงนะครับ อย่างเช่นการ อยู่ชมรมเดียวกันนะครับ อย่างชมรมบาสเกตบอลนะครับ เป็นต้น หรือว่าเป็นกลุ่มงานอดิเรกนะครับ เป็นกลุ่มการเรียนนะครับ เป็น community ที่เราสนใจนะครับ ให้เราเนี่ย เริ่มจากตัวเองนะครับ ไปหาชุมชนเหล่านั้นนะครับ ไปหากลุ่มคนเหล่านั้นก่อนนะครับ ก็จะได้พรรคพวกมานะฮะ ทีนี้พอมีพรรคพวกเนี่ย พอใช้เวลาร่วมกันเนี่ย ก็จะพัฒนามาเป็นเพื่อนฝูงเองในที่สุดนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่2 เทคนิคถัดมาก็คือ ในการสร้างพรรคพวกหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย มุมนึงเนี่ยอยากให้เราเนี่ยมีตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ มีตัวเองเป็นศูนย์กลางเนี่ยความหมายก็คือ เราเนี่ยควรจะเริ่มสร้างพรรคพวกหรือเพื่อนฝูงเนี่ยจากตัวเราเองนะครับ จากความสนใจของเรา ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็เขายกตัวอย่างนะครับ ผู้เขียนเนี่ยก็จะมี ชุมชนนะครับ หรือว่า community เนี่ยอยู่ 3 ชุมชน ก็คือสถาบันคาวาสวะนะครับ สถาบันจิตวิทยาเวฟ แล้วก็กลุ่มแฟนคลับนะครับของผู้เขียนนะครับ แล้วก็ เป็น กลุ่ม เขาเรียกว่า Family ของผู้เขียนนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ เริ่ม การสร้าง community ด้วยการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ เพราะว่าการที่เริ่มจากตัวเองเนี่ยแน่นอนว่า เราเนี่ยก็จะมีเหมือนกับพรรคพวกนะครับ มีแฟนคลับ แล้วก็มีเพื่อนฝูงอยู่เรื่อยๆนะครับ ทำให้เราเนี่ย ความว้าเหว่ ลดลงนะครับ หรือว่าไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า community เราแน่นแฟ้งมากนะครับ เทคนิคถัดมานะครับ คือการ ปฏิสัมพันธ์แบบซึ่งหน้านะครับ ก็อันนี้ตรงไปตรงมานะครับ เวลาเรามีเพื่อนมีพรรคพวกเนี่ยก็หมั่นให้ไปเจอหน้ากันนะครับ อย่าแบบพูดคุยกันบนออนไลน์อย่างเดียวนะครับ ให้ไปเจอหน้ากันบ้างนะครับ ก็มันมีงาน วิจัยอยู่นะครับว่าการที่ คนเนี่ย สื่อสารกันผ่านอินเทอร์เน็ตกับแบบซึ่งหน้าเนี่ย เขาไปทำงานวิจัยกับผู้สูงอายุ2กลุ่มนะครับ แล้วก็พบว่า ผู้สูงอายุที่มีการเจอกันแบบซึ่งหน้าเนี่ยจะมีอาการซึมเศร้าน้อยกว่านะครับ เทคนิคถัดมานะครับ ก็คืออย่าเลิกทำงานนะครับ คือ เทคนิคนี้ก็คือ เวลาที่เรา เลิกทำงานเนี่ยเราก็จะมีสังคมลดลงนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่คนเดียวนะครับ โอกาสที่จะพบปะพูดคุยกับคนในที่ทำงานหรือว่ากับผู้คนต่างๆเนี่ยจะลดลงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ เราทำงานอยู่เรื่อยๆจะเป็นงานอดิเรกนะครับจะเป็นงานที่เราชอบนะครับหรือว่าเป็นงานในบริษัทก็ตามเนี่ยก็พยายามทำงาน เรื่อยๆนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองว่างแล้วก็อยู่คนเดียวนะครับถ้าการอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความว้าเหว่ในที่สุดนะครับ โอเคครับและนั่นก็คือ5เทคนิคนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ย มีความโดดเดี่ยวน้อยลงนะครับมีความว้าเหว่ลดลงนะครับซึ่งจะนำมา ความสุขแบบ ออกซิโตซินนะครับซึ่งเป็นความสุข สำคัญนะครับในพีระมิด3สุข นะครับ3อย่างนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ